สวัสดีทุกคนนะครับ อิ่มแล้วครับ นี่หยัง
มันต้องซ่อม
คือบ่เอานี่ลงคอว่ะ
มันพอช่วงลำแล้วมันจางบัดนี้เฮ็ดมันเฮ็ดให้คอเราดำ
เอาก็ลงเพิ่ม
โอ้ยบ่มันลงดู๋ปานนั้นเดะทั้งแป้งมันได้ลงแป้งไปแล้วไง
มันทับได้ มันจั่งบ่ติดคอเสื้อ
บ่ติดพะนะ แต่แขนเสื้อก็ยังติด
บ่ติดเด้อ
ตาราง
ผมถูกเลขหน้าสามตัวอะ
บ่ถูกได้จั่งใดซื้อ100ใบพู้น
บ่ได้เลือกเดะ สุ่มเอา เพิ่นย่างวนหลายก็เลยเหมานำเพิ่น บ่หลายดอก
บ่หลายดอก150ใบ
โอ้ย เวอร์
เดี๋ยวผมสิถ่ายรูปลงเฟซมื้ออื่นนี่
มันเคยมีแต่แบบคนซื้อหลายๆใบบ่ถูกเลยจักใบก็มี ฮะ
ได้241
เราเฮ็ดคลิปเรา น้องคือบ่เฮ็ดคลิป
ที่มีอะ
เหมาลอตเตอรี่บัดนี้
โอ้ย
เหมาตะกรวดดีกว่าเจ้าของซื้อไปเปล่าเปล่าบ่ได้
มีสปอนเซอร์ก่อน
บ่ก็ที่ซื้ออยู่นี่ก็เฮ็ดคลิปได้ล่ะนี่
เฮ็ดบ่ได้
หลายปาน
บ่
เฮ้ยก็ไอ้ตัวลิ้นได้อยู่ซื้ออยู่
บ่ได้ใบเดียวครับ มีใบเดียว
1ใน150ครับ
โอ้ย เวอร์
แต่พ่อบ่เห็น
มื้อนี้ถูกไง
พ่อบ่เห็นไง
มื้อนี้ มื้อนี้ถูกไงก็เลยเอาไปให้ ได้บ่ปาก
นั่นแหละ
แล้วคันมาถึงเด็ก
เลขธูป บ่แม่น
เครียดมันเศร้าอยู่ เมื่อยายไปกับน้อง ที่แม่พี่ต้องมายืนบอกได้ ก็เป็นพี่ตุ๊กตา เรายืนบอกอยู่หลังรถไหมที่ว่างานอยู่ไสบ้านนวนคร แม่ก็บอกว่าตามมาหลายงวดแล้วไม่ถูกสักทีว่าซั่นงวดนี้แหละอ้ายก็เลยว่านี่นี่นี่ ถ้าเบิ่งเด้อครับนี่มื้ออื่นนี่ได้แท้ๆว่าซั่น
เดี๋ยวผมมาซื้อ
เออ ออกอีหลีเหรอโอ้
อิ๊ว
เหลือใจคักเต็มๆเลยสาม
อุ้ยอิ๊ว ได้บ่หลายดอกได้พอซื้ออั่นข้าวแลงให้อ้ายเอื้อยกิน
<laughs>
<laughs>
นี่ครับพอเน้นแน่
ก็บ่ได้ลงหน้านะมันคือเป็นร่องวะ
น้องลองเป็นหลาย เบิ่งของอ้ายติล่ะ
บ่หลาย
เบิ่ง
ปืดเดียว
ยังเห็นรอยสิวรอยหยังอยู่เลย
เขียนคิ้วก่อน
คิ้วอ้ายปัดสีเที่ยแล้วเด้อ คันบ่เขียน
เสร็จแบบ นี่จะเจ็บ ตอนแรกมันเชื่อ
ช่วยตอบน้องมาทีสิฮักน้อง
<laughs>
หมดหัวใจ เพราะอายสอน น้องให้หาย แต่ไม่นานนักก็ลอง คน ใหม่ ทุ่มเท ให้เขา คนเก่าจืดจางความหมายมาก่อนแต่ต้องทำใจ ยอมเจ็บเก็บไว้ข้างใน อ้ายว่าน้องดี น้องเป็นคนดีที่อ้ายบอก เกลียดตัวเองนะ เหมือนคนไม่มี ศักดิ์ศรี อยากรู้เด้อายหากน้องเลิกเป็นคนดี ช่วยตอบน้องทีสิฮักน้อง
ตอนใดกี่โมง ตอนใดกี่โมง
ผู้ที่มาจะถึงนะผู้ที่ใจ ท่านที่เป็นเจ้าภาพ หาได้ จะเป็นที่ด้วยนะญาติโยมทั้งหลายงานช่วงนี้ ญาติโยมทั้งหลายก็เว้นที่ด้วยนะเว้นที่ทางเดินเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ก็เดินเบียดกันแล้วเว้นที่ทางเดินด้วย
โชว์แอนชาวเดอร์ ไม่ได้เบิ่งชาวเดอร์โดนแล้ว
อย่าเสียงคือกวาง
ก็ขอ เจริญพรต้อนรับ แขกบ้านแขกเมืองท่านว่าที่สส ด้วย
ละ
พ่อพี่กวางอยู่สนามบิน
กวางกวาง
กวาง
พี่กวาง
พี่กวาง
นานเท่าไรที่ฉัน ทำดีกับความเฉยชา นานเท่าไรที่ตาม ไม่มีค่า หรือว่าฉันดีไม่พอ หรือเป็นเพราะเธอร้องไห้ ทำไม ทำไมไม่รักกันบ้าง สิ่งที่เธอให้คืนกลับมา ก็มีแค่ความว่างเปล่า อยู่ใกล้เธอทุกทีก็เหงา ใกล้กันเมื่อ
ครับ และสุดท้ายเธอต้องยอม บอกใจให้ยอม ก็ฉัน เหนื่อยแล้วกับการทุ่มเท หัวใจเธอเหมือนดังทะเล ความรักฉันเหมือนกับฝน ทำดีสักกี่หน ก็เหมือนฝนตกในทะเล เธอไม่เคยรู้สึกอะไร ฉันฝันไปเอง โอ้ ยิ่งฝืนไปต่อยิ่งเสียใจ
ทางกองอำนวยการก็เปิดรับนะศรัทธาญาติโยมเศรษฐีผู้ใจบุญ คฤหบดีผู้ใจงามผู้ที่นั่งเป็นความโปรดใจตั้งใจมาในบ้านเพื่อที่จะมาทำบุญ ให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรืองแก่ชีวิตหน้าที่การงานของท่านทั้งหลาย ครับก็ในส่วนนี้ก็เปิดทำการ ตลอดนะจนกว่า
เธอเหมือนดังทะเล
ที่จะเปิด
ความรักฉันเหมือน
ประกาศ คุณแหละ
ทำดีสักกี่หน
พี่ปอบ
ก็เหมือนฝนตกในทะเล
พี่ได้หอบเสื้อผ้ามาจากรีสอร์ทบ่
คณะกรรมการก็จะได้
เธอไม่เคยรู้สึกอะไร
พักผ่อน
ฉันฝันไปเอง
ในส่วนของเจดีย์
เดี๋ยวคุยโทรศัพท์มาตอนนี้
ขอไหนครับในส่วนของ
พ่อหาแม่หาได้บ่
พี่บีโทรปลุกแหมจาก iPad จากโทรศัพท์
เออดังพร้อมกันห้าม
จากกระจก
บ่ตื่นเองนี่เนาะ
เจดีย์
เป็นสถานที่บอก
ก็ จะมีการนำทองคำ มาร้อยที่ยอดนะ แล้วก็เดินขึ้นไปเป็นสถานที่
ตอนเขาโทรไปรอบนั้นเจ้าเล่นเกมหรือหลับ เมื่อที่ว่าเจ้าอันหอนของเรานอกกัน
เมื่อไหร่ อ้ายบอก เป็นหยัง
ที่เจ้าลืมล็อกประตูไหม เจ้านอนหรือเจ้าหลับตอนคอยโทรไปถาม
ดิ
วันที่โทรไปถามมาจ่ายค่าหกไปนะ
อ้ายจ่ายแล้ว น้าหออะไรสแกนจ่ายเลยว่านี่พี่ป๊อปเป็นคนจ่ายเลยอ้ายเลยคน
ที่มา ราคาที่ดิน ก็มีความ ประสงค์ที่จะแจ้งเหตุกัน พื้นที่
ยิ้มได้
สบายครับตามกำลังศรัทธา ท่านใดที่ ที่ถวายวัด
ความรัก
เรา ขอให้ชีวิตของท่านเองมีความ
คำ
บริบูรณ์สมบูรณ์ด้วยพุทธธัญญาหาร
สักกี่
ด้วย ผลไม้ธูปเทียนก็ให้
ถ้าไม่เคยรอสักกี่รัก
มีความ สุขเกิดชาตินะญาติโยมทั้งหลายก็ขอให้
แล้วล่ะ มื้อนี้ใส่ครีมลงผิวน้อง
มีสุขสบายใจ
แบนเลยเลยครับ I know no love TikTok
ญาติโยมทั้งหลายที่เข้าไปภายในเจดีย์ก็สามารถนำดอกไม้
อุ้ยขาแตกอะ
เดียว ดอกไม้
เป็นง่ายเลยเหมือนสองว่าเข้าแตก
ธูปละ40 กลีบนะญาติโยมทั้งหลาย40 กลีบแล้วก็ ที่ยกจุดที่ชักแล้วก็นำผ้าไตรไปถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา อธิษฐาน ว่าข้าพเจ้าประสงค์สิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วก็ขอให้ อันตรายขอให้อันตรายความฉิบหาย ความไม่ดีก็ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าให้มีแต่ความเจริญ รุ่งเรือง
Thank you
สถาพรเงินทองมั่งคั่งสุขสมบูรณ์ถ่ายเดียว
In the Zealand.
ก็อธิษฐานแล้วก็วางไว้หน้าองค์พระประธานภายในพระเจดีย์ ก็ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่ม 43 นาทีนะญาติโยมทั้งหลาย